Part ที่แล้วพวกเขาเป็น Challenger แต่คราวนี้พวกเขาจะมาเป็นแชมเปี้ยน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้ก็มาต่อกันกับซีรีส์ Heroic นะครับ Heroic ใน part ที่แล้วเนี่ยทำ Monster Effect ไป 12 ตัวเนาะก็จะเป็น Heroic Challenger คราวนี้เป็น Monster Xyz แล้วนะครับนั่นก็คือจะกลายเป็น Monster ระดับแบบว่าแชมเปี้ยนกันเลยนะครับก็คือจะชื่อว่า Heroic Champion แบบเต็มๆเนาะ Monster Xyz เนี่ยครับจะมีอยู่เพียง 6 ตัวเท่านั้นนะครับแล้วทีนี้ก็จะเหลือการ์ดเวทมนต์กับดักที่สามารถเอามาใช้กับซีรีส์ของ Heroic ต่างๆนานาได้เนี่ยแหละครับเสน่ห์ของพวกมันคือการเป็นมอนสเตอร์นักรบที่มีความเท่แล้วก็มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นธาตุดินเนาะแล้วก็อาจจะมีธาตุแสงธาตุมืดปะปนมาบ้างเล็กๆน้อยๆครับเดี๋ยววันนี้เราก็ไปดูกันเลยว่ามอนสเตอร์ Xyz เหล่านี้จะมีตัวอะไรให้เราพูดถึงกันได้บ้างซึ่งคาดการณ์ไว้ก่อนว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่พูดถึงมอนสเตอร์ Heroic มันมีเลเวล1กับเลเวล4แล้วก็เลเวล6นะครับ Xyz จะมากันทุก rank หรือไม่อันนี้ก็ต้องไปดูกันเนาะเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับผมตัวนี้คือ Heroic Champion ยารุนเกรฟเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุดินเผ่านักรบ rank 1พลังโจมตี700ป้องกัน 1,800 ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่านักรบเลเวล1 2 ตัวทำการอัญเชิญ Xyz ลงมานะครับซึ่งวัตถุดิบ Xyz ไม่ได้เป็นแค่มอนสเตอร์เลเวลเท่านั้นอย่างเดียวนะต้องเป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบซะด้วยนะครับซึ่งถือว่ามีความเฉพาะเจาะจงดีนะว่าเราต้องเอามอนสเตอร์ที่เป็นเผ่านักรบถ้าให้ตรงสายที่สุดเลยก็คือเอา Heroic ด้วยกันอย่างเงี้ยมาเล่นนะครับเอฟเฟกของตัวยารุนเกฟตัวนี้มีทั้งหมด 3 อย่างนะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือมอนสเตอร์เผ่านักรบที่อยู่บน field ของเราจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดหรือไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ได้ turn ละ 1 ครั้งนะครับซึ่งหมายความว่าไอ้ตัวนี้มาตัวเดียวปุ๊บปกป้องเพื่อนพ้องได้ตัวละรอบแต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งย้ำกระหน่ำโจมตีเข้ามาก็สามารถถูกทำลายได้หรือถ้าเกิดว่าไอ้ตัวนี้ถูกทำลายไปก่อนปุ๊บก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับและเอฟเฟกที่ 2 สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนั่นคือให้เราถอดวัตถุดิบ Xyz ออกจากการ์ดใบนี้ไป 2 ใบนะครับผมหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบที่มี rank หรือเลเวล4จากในสุสานของเรา 1 ตัวเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษแล้วทีนี้พลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวที่เราอัญเชิญแบบพิเศษนั้นลงมาด้วยครับและเอฟเฟกต์ต่อมาเลยนะครับผมใช้งานได้ turn ละครั้งเช่นกันคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีเอาพลังโจมตีครึ่งหนึ่งของมอนสเตอร์ตัวนั้นมาฟื้น life point ให้กับเราครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมา Number 86 Heroic Champion Longgomian ครับผม Number 86 Heroic Champion Longgomian เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุมืดเผ่านักรบ rank 4พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 1,500 การ์ดใบนี้นะครับผมเป็นมอนสเตอร์ Xyz ที่ว่าเราใช้มอนสเตอร์เผ่านักรบเลเวล4 2 ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญ Xyz ลงมาซึ่งวัตถุดิบ Xyz ที่เราจะใช้ในกรณีนี้ก็คือสูงสุดได้ 5 ใบด้วยกันนะโดยเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็ใช้งานได้ตอน End Phase ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับนั่นคือถอดวัตถุดิบ Xyz ออกจากการ์ดใบนี้ไป 1 เม็ดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถือว่ามีช่วงเวลาเขาดาวอยู่เหมือนกันนะครับว่าวัตถุดิบ Xyz ของมันจะลดลงไปเรื่อยๆเนาะตามด้วยเอฟเฟกที่ 2 เลยนะครับคือการ์ดใบนี้มีวัตถุดิบ Xyz อยู่กี่ใบมันก็จะได้รับเอฟเฟกดังนี้กันไปเลยครับถ้ามี 1 ใบขึ้นไปการ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ถ้ามี 2 ใบขึ้นไปอีกการ์ดใบนี้พลังโจมตีป้องกันจะเพิ่มขึ้น 1,500 แล้วถ้าเกิดว่ามี 3 ใบนะครับผมการ์ดใบนี้ก็จะไม่รับผลเอฟเฟกจากการ์ดใบอื่นเลย และถ้าเกิดว่ามี 4 ใบขึ้นไป ผู้เล่นอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติ และไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้ และถ้าเกิดว่ามีวัตถุดิบ Xyz 5 ใบขึ้นไป turn ละครั้งสามารถทำลายการ์ดทุกใบที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเห็นได้เลยว่าวัตถุดิบ Xyz ของตัวนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ดีที่สุดก็ 5 ใบขึ้นไปอย่างนี้เราก็สามารถใช้งานเอฟเฟกต์สุดแกร่งของมันได้ฉ่ำๆแล้วนะ และมอนสเตอร์ตัวต่อมาครับผมมอนสเตอร์ตัวนี้คือ Heroic Champion Excalibur ครับ Heroic Champion Excalibur เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุแสงเผ่านักรบ rank 4 พลังโจมตีป้องกัน 2,000 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่านักรบเลเวล 4 2 ตัวทำการอัญเชิญ Xyz มันลงมาครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้คือ turn ละครั้งให้เราถอดวัตถุดิบ Xyz ออกจากการ์ดใบนี้ไป 2 ใบ แล้วพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้น 2 เท่าจนกว่าจะจบ turn หน้าของอีกฝ่ายหนึ่งครับเรียกว่าพลังโจมตีกลายเป็น 4,000 นะครับคุ้มค่ากับการที่ถอดวัตถุดิบ Xyz ไปตั้ง 2 ใบเนี่ยและการ์ดใบต่อมา Heroic Champion กันดีว่าครับ Heroic Champion กันดีว่าเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุดินเผ่านักรบ rank 4 พลังโจมตี 2,100 ป้องกัน 1,800 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่านักรบเลเวล 4 2 ตัวทำการอัญเชิญ Xyz มาลงมาเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษที่เป็นตัวเลเวล 4 หรือต่ำกว่านะถอดวัตถุดิบ Xyz ออกจากการ์ดใบนี้ไป 1 ใบครับผมและทำให้การอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษตัวนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายมอนสเตอร์ตัวนั้นทิ้งไปนะครับเอฟเฟกนี้ใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมา Heroic Champion คุซานางิครับ Heroic Champion คุซานางิเป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุดินเผ่านักรบ rank 4 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 2,400 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวล 4 ที่เป็นเผ่านักรบ 3 ตัวในการอัญเชิญ Xyz ลงมานะเอฟเฟกของมันนะครับ turn ละครั้งถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไป 1 ใบ หลังจากนั้นทำให้เอฟเฟกของการ์ดกับดักที่มีการใช้งานนั้นไร้ผลไปครับผมเมื่อใช้เอฟเฟกนี้ในการ negate เอฟเฟกของกับดักเสร็จเรียบร้อยแล้วพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้น 500 ด้วยครับและการ์ดใบต่อมา Heroic Champion Crepe Sorish ครับผม Heroic Champion Crepe Sorish เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุแสงเผ่านักรบ rank 4 พลังโจมตี 2,500 ป้องกัน 2,000 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เผ่านักรบเลเวล 4 2 ตัวในการอัญเชิญ Xyz ลงมานะครับเอฟเฟกที่ 1 เลยคือมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายจะไม่สามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ของเราตัวอื่นได้นะครับกล่าวคือต้องเลือกโจมตีมอนสเตอร์ตัวนี้มาเท่านั้น และเอฟเฟกที่2นะครับผมใช้งานได้เพียง turn ละครั้งคือ เราสามารถจ่าย life point จนเหลือ 500 นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยใน turn นั้นเมื่อเราเปิด Battle Phase เลือกมอนสเตอร์ 1 ตัวบน field ของเราให้พลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นกลายเป็น 2 เท่าครับผมซึ่งอันนี้ก็ถ้าเป็นช่วงสถานการณ์เริ่มต้นอย่าเพิ่งใช้เอฟเฟกนี้จะดีกว่านะครับไม่งั้น life point ของเราจะหายไป 7,500 กันเหนาะๆเลยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้จริงๆ ผมว่าใช้กับไอ้ตัวนี้นะครับพลังโจมตีขึ้นเป็น 2 เท่าก็กลายเป็น 5,000 แล้ว หรือใช้กับตัวคุซานางิเมื่อกี้ก็ได้เหมือนกันเนาะพลังโจมตีไอ้นั่นก็ตั้ง 2,500 อย่างนี้นะและต่อมาเอฟเฟกที่3นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตี ให้เราถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่าย 1 ตัว พลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นตามพลังโจมตีของตัวมอนสเตอร์หงายหน้าบน field ของอีกฝ่ายที่เราเลือกนั้นมาไปจนกว่าจะจบ turn ครับหมดไปกับมอนสเตอร์ Xyz นะครับผมสรุปว่าไม่มีตัว rank 6นะครับสูงสุดที่ rank 1กับ rank 4อันนี้ก็เข้าใจได้ อันนี้ก็จะมาพูดถึงการ์ดเวทมนต์กันบ้างนะครับผมการ์ดเวทมนต์ใบแรกเลย Heroic Envoy ครับ Heroic Envoy เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างครับแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 เลยคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Heroic 1 ตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ และเอฟเฟกที่2นะครับถ้าเกิดว่าเรามี Life Point 500 หรือต่ำกว่า เราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออกจากเกม หลังจากนั้นเลือกการ์ดติดชื่อ Heroic 1 ใบจากสุสานของเราเอาการ์ดใบนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมและการ์ดใบต่อมา Heroic Call ครับผม Heroic Call เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับผมเอฟเฟกมีอยู่ 2 อย่างเอฟเฟกที่ 1 เลยคือเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบจากสุสานหรือจากบนมือของเราก็ได้นะครับอัญเชิญแบบพิเศษลงไปบน field ซึ่งการอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกนี้นะถ้าเป็นมอนสเตอร์ตัวที่ไม่ได้ติดชื่อ Heroic นะครับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจะไม่สามารถโจมตีได้และเอฟเฟกจะถูกทำให้ไร้ผลด้วยแหมบังคับขนาดนี้ก็บอกไปเถอะว่าให้ใช้กับมอนสเตอร์ติดชื่อ Heroic อย่างเดียวก็พอนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับและทีนี้เอฟเฟกที่2นะครับผมถ้าเกิดว่า life point ของเรามี 500 หรือต่ำกว่า ให้เราเอาการ์ดใบนี้จากสุสานรีมูฟออกจากเกมไป หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา 1 ตัวนะครับพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการ์ด Heroic ที่อยู่บน field ของเรา ซึ่งอันนี้นับทั้งตัวการ์ด Heroic เองแล้วก็นับตัว Heroic ที่เป็นวัตถุดิบ Xyz ที่อยู่บน field ณตอนนั้นด้วยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยมีการ์ดจำนวนกี่ใบพลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกเมื่อกี้ก็จะเพิ่มขึ้น 500 คูณจำนวนนั้นไปเลย และการ์ดใบต่อมา Heroic Chance ครับผม Heroic Chance เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดา การ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับเมื่อเรามีการใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Heroic 1ตัวบน field ของเรา แล้วทีนี้พลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะครับแล้วมันก็จะไม่สามารถโจมตีผู้เล่นโดยตรงได้นะและเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งด้วยครับซึ่งการจังหวะดีๆนะครับไม่ใช่ว่าไอ้ใช้การ์ดใบนี้เสร็จปุ๊บพลังโจมตีเพิ่ม 2 เท่าปั๊บและอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีมอนสเตอร์อยู่เลยอย่างนี้เราก็โจมตีโดยตรงไม่ได้นะการ์ดใบต่อมา Heroic Advance ครับผม Heroic Advance เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Heroic และมันตกเป็นเป้าการโจมตีของอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บเปิดใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จแล้วนะครับเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Heroic 1ตัวที่มีเลเวล4หรือต่ำกว่าเลือกจากบน field ของเราเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวที่ถูกประกาศโจมตีเนาะไอ้มอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เราเลือกนั้นอ่ะพลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าและมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่มีการประกาศโจมตีเข้ามาก็จะต้องเปลี่ยนเป้าไปเป็นไอตัวที่พลังเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านั่นแหละครับซึ่งเป็นไปได้สูงว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็จะโดนการโจมตีสวนของเราได้นะครับแต่ว่าการโจมตี battle ที่เกิดขึ้นจากการใช้เอฟเฟกของการ์ดใบนี้เนี่ยแม้พลังโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าแล้วก็เยอะกว่าอีกฝ่ายหนึ่งโจมตีสวนอีกฝ่ายโดยเขามีสรุปทิ้งท้ายไว้ให้ว่าการ battle นั้นไม่ว่าจะเกิดความเสียหายอะไรยังไงเนี่ยมอนสเตอร์ที่ทำการ battle กันนั้น 2 ตัวก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้เลยนะครับและทีนี้การ์ดใบต่อมา Heroic Gift ครับผม Heroic Gift เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้นะครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมี Life Point 2,000 หรือต่ำกว่าเมื่อไหร่เปิดใช้งานการ์ดใบนี้เสร็จแล้ว ทำให้ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งกลายเป็น 8,000 เสร็จแล้วเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 2 ใบครับผมแม่เจ้าทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง life point ขึ้นมามหาศาลขนาดนั้นแลกกับการจั่วการ์ดของเรา 2 ใบ ซึ่งถ้าจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เรามีมอนสเตอร์ Heroic อยู่เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็พอเข้าใจได้นะครับก็กะ timing การใช้การ์ดใบนี้ให้ดีๆกันนะเนาะและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับ Heroic Revenge Sword ครับผม Heroic Revenge Sword เป็นการ์ดกับดักธรรมดาการ์ดกับดักใบนี้เมื่อเราใช้งานแล้วมันจะกลายเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ติดชื่อ Heroic 1ตัวบน field ของเรานะครับมอนสเตอร์ตัวที่สวมใส่การ์ดใบนี้เนี่ยถ้ามันทำการ battle กับมอนสเตอร์ตัวไหนแล้วมันเกิดความเสียหายมาหาเรานะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องรับความเสียหายนั้นไปด้วย นอกจากนั้นแล้วถ้ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งทำการ battle กับมอนสเตอร์ตัวที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับหลังจบ damage step ปุ๊บมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นก็จะต้องถูกทำลายไปนะครับซึ่งเป็นการ์ดกับดักที่เอาไปสวมใส่ได้ก็จริงเนาะแต่ว่าดูแล้วอายุการใช้งานเนี่ยมันเหมือนกับจะบังคับให้รีบๆใช้ยังไงก็ไม่รู้นะครับซึ่งก็เป็นการ์ดกับดักสวมใส่เนาะแล้วก็วิธีการใช้งานค่อนข้างดีนะครับสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้และถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งมาโจมตีใส่มอนสเตอร์ตัวที่สวมใส่การ์ดใบนี้ปุ๊บก็จะได้รับความเสียหายไปด้วยหรือว่ามีประโยชน์2ทางกันชัดๆแบบนี้เลยนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Heroic ที่เหลือใน part 2นี้นะครับผมมอนสเตอร์ Xyz 6ตัวการ์ดกับดัก3ใบแล้วก็การ์ดเวทมนต์3ใบครับซึ่งจำนวนการ์ดสัดส่วนผมว่ามันค่อนข้างดีนะมันดูแบบว่าเป๊ะๆดีจังเลยอะแบบว่า part ที่แล้ว12ตัวใช่ไหม part นี้ก็12ใบและทีนี้มอนสเตอร์ Xyz 6เวทมนต์กับดักก็แบ่งกันอีกแบบอย่างละ3เลยอะไรเงี้ยนะเป็นสัดส่วนที่ผมรู้สึกว่าน่ารักดีสำหรับซีรีส์นี้นะครับใครที่ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมมีใครแบบว่าสนใจซีรีส์ Heroic นี้อยากเอาไปเล่นในสไตล์ไหนอะไรยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับค่อนข้างจะมีแกมบังคับหลายอย่างนะครับว่าพวกมันเนี่ยควรจะเอาไปเล่นกันเฉพาะ Heroic กันเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่มอนสเตอร์เผ่านักรบธาตุอื่นมาหรอกอ่ะซึ่งผมว่าโอเคอยู่เพราะว่าจำนวนมอนสเตอร์เอฟเฟกมันก็มีตั้ง12ตัวนะครับถือว่าเยอะอยู่ใครที่มีประสบการณ์อะไรมีไอเดียอะไรเกี่ยวกับการเล่น deck มอนสเตอร์เหล่านี้นะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ